สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ เต่าจาก isuzuautocenter สาขาสุขาภิบาลสามที่ปรึกษาการขายค่ะ วันนี้เต่าอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ซึ่งอยู่แถวถนนคุ้มเกล้าห้าสิบห้า มาก็ไม่ยากนะคะ ก็คือยึดถนนเส้นเจ้าคุณทหารเอาไว้ แล้วก็หาป้ายถนนคุ้มเกล้า มาที่ปากซอยคุ้มเกล้าห้าสิบห้า วันนี้เราชวนกันมาทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขึ้นชื่อว่าอร่อยยังไม่พอยังได้ในส่วนของคุณภาพ แล้วปริมาณด้วยค่ะ หมูชิ้นโตๆตับชิ้นเบ้อเร่อแล้วก็ลูกชิ้น แถมยังมีผัดไทยจานใหญ่ๆ กุ้งสดหลายๆตัวจานละยี่สิบห้าบาทเองนะคะ เราอยากคุยกับเจ้าของร้าน ซึ่งชื่อพี่เป็ดนะคะ แต่ณตอนนี้ไม่มีโอกาสเลยค่ะ พี่ก็ทำได้ไม่หยุดเลย ลูกค้าเยอะมาก ก็ยังไงแวะผ่านมาแถวนี้ อย่าลืม ผ่านมาชิมนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ้า ไม่หยุดเลยหยุดวันพุธวันเดียว อ๋อ หยุดทุกวันพุธ มันขายหมดยกเว้นวันพุธวันเดียว อืมเขาขายนี่แหละนะช่วงบ่ายก็อีกรอบ เปิด ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงอะค่ะเต็มที่
เที่ยงหมดแล้ว
<laughs> นี่ก็จะหมดละ
ใครมาบ่ายนี้อดเลยนะเนี่ย
หมด เดี๋ยวตัวไหนมาก็
ได้เดี๋ยว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขายดีๆแล้วกันนะคะ
จ้าเดี๋ยวยังไงก็ ทิ้งกลางมาบอกพี่
ได้